คุณค่ะพี่ยิว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเจอกับโมนะคะ ก็หลายๆท่านอาจจะตกใจนะคะ ว่าโมมาทำอะไรตรงนี้นะคะ โมได้รับเกียรตินะคะ ได้มาทำหน้าที่เป็น NEC ในวันนี้นะคะ ความตั้งใจของโมก็คือมาแบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ แล้วก็ส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับสมาชิกทุกท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวัน Business Open Day นะคะ ของทีม Construction นะคะ ซึ่งมีแขกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ สมาชิกทุกคนก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะโมมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการ networking นะคะวิธีที่ดีที่สุดในการ network ก็คือการทำความรู้จักกับผู้คนนะคะ การทำความรู้จักกับคนรอบข้าง การและหาวิธีการที่จะช่วยเหลือเขาเหล่านั้นนะคะ ด้วยความจริงใจโดยไม่ได้แบบมีเงื่อนไขหรือว่าหวังผลตอบแทนนะคะ อันนี้คืองานหลักของเราเลยนะคะ ซึ่ง BNI อะค่ะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดนะคะ ทุกคนเจอกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่เรามาอยู่ในกลุ่ม BNI เนี่ย BNI ให้กับอะไรพวกให้อะไรพวกคุณบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ คือการให้ความช่วยเหลือค่ะ การที่คุณทำงานเอ่อทำธุรกิจเพียงลำพังเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าการที่ทำธุรกิจเพียงลำพังเนี่ย คุณเวลาคุณเจอปัญหาเนี่ยคุณอาจจะแบบหาเครียดนะคะ แล้วก็อาจจะหาหนทางทางออกไม่เจอ แล้วก็ธุรกิจคุณเนี่ยอาจจะติดขัดหรือว่าไปต่อได้ยากนะคะ แต่ถ้าคุณมี BNI ค่ะ คุณจะมีทีมมีเพื่อนที่คอยให้ให้การช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนนะคะ และเราก็จะได้ไอเดียนะคะ แล้วก็ได้ช่องทางที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ไปต่อได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณจะได้ในเรื่องของ ความเชื่อมั่นนะคะ เมื่อคุณมี BNI เนี่ย คุณจะได้รับความไว้วางใจนะคะ ก็คือการที่คุณไปพบกับลูกค้าเนี่ยค่ะ แน่นอนถ้าคุณทำเพียงลำพังนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้รู้จักคุณมาก่อนเนี่ย คุณจะต้องเริ่มความการสร้างความสัมพันธ์จากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคุณไปกับเพื่อนๆ BNI นะคะ คุณเพื่อนของคุณเนี่ยจะเป็นคนพาคุณไปทำความรู้จักนะคะ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ความเชื่อมั่นมากกว่าค่ะสำหรับในเรื่องสุดท้ายนะคะ คุณจะได้เรื่องของการโอกาสทางธุรกิจค่ะ ถ้าคุณทำเพียงลำพังเนี่ย การที่คุณจะเข้าไปพบกับลูกค้าเนี่ย คุณต้องทำตามขั้นตอนค่ะ คุณอาจจะต้องเริ่มจากการที่คุณไปเจอกับจัดซื้อก่อน ซึ่งยากมากกว่าที่คุณจะไปถึงผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ แต่สำหรับ BNI นะคะ BNI เนี่ยจะสามารถพาคุณเนี่ยแนะนำไปหาถึงได้ไปเจอตัวจริงค่ะ เจอกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจนะคะ ค่ะ นี่ก็คือมีโอกาสสูง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะขยายธุรกิจแล้วก็เติบโตทางธุรกิจได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะงานหลักของเราอย่างที่บอกนะคะ คือการทำความรู้จัก วันนี้คนที่คุณรู้จักค่ะ ก็ได้พาเชื้อเชิญคุณมาในวันนี้นะคะ มาเป็นแขก visitor ในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณเห็นว่า BNI เนี่ยคือโอกาสนะคะ ที่จะทำช่วยเหลือทางธุรกิจของคุณได้เนี่ย คุณสามารถที่จะสมัครสมาชิกในช่วงท้ายของการจบประชุมนี้ได้นะคะ แล้วคุณก็จะมี power team ค่ะ ที่เป็นกลุ่มที่แยกย่อยนะคะ ตามกลุ่ม ลูกค้าที่โฟกัสในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็คุณสามารถที่จะได้รับการแนะนำทางธุรกิจจากเพื่อนนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะได้รับการแนะนำจากลูกค้านะคะ ต่อได้เลยค่ะ ค่ะก็หน้าที่หลักอย่างที่พี่กิวบอกนะคะ ว่าปรัชญาของเราก็คือ giver again นะคะ ก็คือคุณสามารถได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณช่วยเหลือผู้อื่น ๆ ให้มากพอเพื่อที่เขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ